ที่วงเวียนพระรามห้าจะมีสวนอาหารเจ้าเด็ดอยู่เจ้าหนึ่งที่ทำอาหารได้โคตรถึงหน้าตาคือน่ากินที่สำคัญคือราคาไม่แรงเลย พูดไปแล้วก็จะหาว่าโม้ใครที่เคยมากินร้านนี้ช่วยมาคอมเมนต์ยืนยันหน่อย และร้านที่เรามาวันนี้ชื่อร้านว่าผัวสั่งเมียตำสาขาพระรามห้าตัวร้านเขาจะอยู่ใต้สะพานกลับรถตรงนี้เลย ที่เนี่ยจะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่มบรรยากาศของที่ร้านคือร่มรื่นโคตรจะชิลเหมาะกับการพาครอบครัวมานั่งกินข้าวสุดๆ ส่วนเมนูหลักๆของที่เนี่ยจะมีทั้งอาหารไทยอาหารอีสานและซีฟู้ดหลังจากออเดอร์ไปไม่นานอาหารของเราก็มาเสิร์ฟเต็มโต๊ะเลยก่อนอื่นใดขอเปิดด้วยเครื่องดื่มเย็นๆก่อนเมนูแรกของเราคือหอยนางรมทรงเครื่องที่ราคาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทให้มาแบบโคตรเยอะเนื้อหอยแน่นๆสดๆนำมากินคู่กับพริกเผาซีฟู้ดโรยหอมเจียวไปหน่อยตบท้ายด้วยยอดกระถินอ่อนๆโอ้โหอย่างฟินไปกันต่อด้วยเมนูปลากระพงเผาที่นี่คือเนื้อสดเนื้อขาวเนื้อเด้งจะไม่ให้สดได้ไงที่เนี่ยเขาเพิ่งจับมาจากบ่อปลาเลยเป็นเมนูที่บอกเลยว่าต้องสั่งส่วนเมนูนี้คือหอยเชลล์ย่างเนยหนึ่งจานจะให้มาถึงเก้าตัวย่างเนยมาหอมๆกินคู่กับซีฟู้ดนี่อย่างเด็ดจากนั้นไปต่อที่เมนูส้มตำกันบ้างตัวแรกที่สั่งมาคือตำข้าวโพดกุ้งไข่เค็มรสชาติของที่เนี่ยทำมาค่อนข้างถึงเลยครับมีความเข้มข้นจัดจ้านบอกเลยว่าถูกปากสุดๆส่วนอีกเมนูคือตำทะเลเดือดเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นแบบสุกหรือแบบดิบแต่ที่สำคัญเลยคือปลาร้าของเขาโคตรนัวกินแบบไหนก็อร่อยจากนั้นไปต่อด้วยเมนูห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนที่เนี่ยเขาไม่ห่วงเครื่องเลยซีฟู้ดคือใส่มาให้แน่นๆที่สำคัญคือรสชาติโคตรอร่อยหมดข้าวไปหลายจานจากนั้นแวะมาซดอะไรร้อนๆอย่างต้มโป๊แตกหม้อไฟเขาจะมีความเปรี้ยวจัดจ้านจี๊ดจ๊าดยิ่งเวลากินคู่กับซีฟู้ดนี่อย่างสุดไปต่อด้วยเมนูของทอดผมสั่งมาเป็นทอดมันกุ้งนะครับที่นี่เขาใช้เนื้อกุ้งล้วนๆไม่ผสมแป้งทอดมากรอบๆกินคู่น้ำจิ้มบ๊วยแล้วใครที่ชอบกินทอดมันปลากายผมอยากให้ลองที่นี่ดูเขาการันตีว่าไม่ใส่แป้งเนื้อปลากายล้วนๆใครที่กำลังหาร้านอาหารอร่อยๆในย่านวงเวียนพระรามห้าผมแนะนำร้านนี้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอน